เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหมเราเธอผมว่าเพลงนี้ครับท่อนนี้ครับของ 25 Hour นะครับมันเป็นการแสดงความรู้สึกนะครับเกี่ยวกับความคิดถึงความห่วงใยแล้วก็อยากจะรู้ความเป็นไปของคนคนหนึ่งนะครับซึ่งผมว่าเพลงนี้มันกำลังตรงกับซาดิโอ มาเน่ครับซาดิโอ มาเน่นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยรักมากแต่ว่าณตอนนี้นะครับสถานการณ์ของเขากับบาเยิร์นเนี่ยกำลังไม่สู้ดีเขาเองนะครับเพิ่งย้ายนะครับออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์มาอยู่กับเสือใต้ในเวลาแค่ประมาณ 2-3 เดือนจากคนที่เหมือนว่ากำลังจะเป็นคนรักคนใหม่แต่ณวันนี้ครับสถานการณ์ของมาเน่มันเปลี่ยนไปแล้วครับดังนั้นครับสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับผมจะพาไปเล่าเรื่องกันว่าไปเจาะกันว่าทำไมมาเน่ตอนนี้ครับถึงกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตค้าแข้งของเขาครับผมย้อนกลับไปครับสมัยที่มาเน่นะครับอยู่กับลิเวอร์พูลฮะเขาเป็นนักเตะที่แฟนบอลหงแดงเนี่ยรักมากที่สุดคนหนึ่งเลยตลอด 6 ปีที่ผ่านมานะครับเขาทุ่มเททุกหยาดเหงื่อนะครับใส่สุดแรงทั้งแรงกายนะครับมีส่วนสำคัญพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์สำคัญสำคัญมาครองได้โดยเฉพาะ trophy พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยตามหามาอย่างยาวนานถึง 30 ปีด้วยกันเรื่องของฝีเท้าเนี่ยผมมองว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีใครสงสัยแล้วนะครับรวมถึงนิสัยครับมาเน่เป็นคนที่น่ารักมากๆไม่เคยคิดร้ายต่อใครนะครับไม่อย่างนั้นนะครับแฟนบอลชาวไทยนะครับคงไม่ตั้งฉายาให้กับเขาว่าเป็นพ่อณเดชน์ครับมาเน่นะครับเป็นนักเตะที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเพื่อนๆเนี่ยรักมากจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่เสมอนะครับครั้งหนึ่งตอนที่โมฮัมเหม็ดซาร่าพ่ายแพ้นะครับในนัดชิงชนะเลิศแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งเป็นการแพ้ให้กับซาดิโอมาเน่นั่นแหละครับจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการจะจัดงานอีเวนต์เล็กๆเป็นงานที่เชิดชูเกียรติให้กับซาดิโอมาเน่ต่อหน้าแฟนบอลที่แอนฟิลด์แต่ในวันนั้นมาเน่เลือกที่จะปฏิเสธเพราะเขากลัวว่าซาร่าเนี่ยจะกังวลมากเกินไปนี่คือนิสัยของมาเน่ครับมันเป็นนิสัยที่ผมมองว่าดีมากๆไม่ทำร้ายเพื่อนแล้วในวันที่เขาหมดรักหรือหมดใจเนี่ยเขาเองก็ทำทุกอย่างในวันสุดท้ายกับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ช่วยทีมคว้าแชมป์ FA คัพอังกฤษช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพแม้ว่าจะแพ้ต่อเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ในวันฉลองแชมป์เราได้เห็นรอยยิ้มเราได้เห็นความสุขที่เขาต้องการจะเก็บและสะสมนะครับกับทีมในวันสุดท้ายซึ่งในวันที่เขาตัดสินใจจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบอกเลยว่าณวันนั้นนะครับไม่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดเขาเลยแม้แต่น้อยมีแต่คำอวยพรนะครับที่จะขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เลือกเดินซึ่งการจากลาของมาเน่เนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกกลบช่องว่างความคิดถึงนะครับด้วยการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการซื้อดาร์วิน นูนเยสเข้ามาสู่สโมสรด้วยค่าตัวสถิติโลกประมาณ 85 ล้านปอนด์แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดาร์วิน นูนเยสเนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวนะครับหรือว่าทดแทนการจากไปของมาเน่ได้เลยครับบวกกับตอนนี้นะครับผลงานของลิเวอร์พูลเนี่ยมัน ย่ำแย่มากๆมีแพ้นาโปลีเสมอในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกว่าจะชนะคู่แข่งเนี่ยยากเหลือเกินดังนั้นเนี่ยหลายต่อหลายครั้งครับมันทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยยัง move on เป็นวงกลมอยู่ยังคงคิดถึงมาเน่สุดหัวใจเพราะว่าการที่ไม่มีมาเน่เนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียหายอย่างมากครับโดยเฉพาะเรื่องของการจบสกอร์อย่างตอนนี้เนี่ยซาร่าเนี่ยไม่ได้มีเพื่อนรักที่เขาคอยประสานงานอีกแล้วผิดกับทางมาเน่ครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มไม่ดีแต่มาเน่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเนี่ยมันไปได้สวยจริงๆครับเขายิงไป4ประตูจากการลงสนาม4เกมแรกให้กับบาเยิร์นเขาพยายามทำทุกอย่างครับเพื่อทำให้แฟนบอลเสือใต้เนี่ยหลงรักเขาในเวลาอันรวดเร็วเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมาเน่ยืนแจกลายเซ็นแฟนบอลเป็นชั่วโมงชั่วโมงมีการปีนขึ้นในบนอัฒจันทร์เพื่อพูดคุยและใกล้ชิดกับแฟนบอลบาเยิร์นให้ได้มากที่สุดนั่นเป็นการที่เขาเนี่ยพยายามจะซึมซับให้เขาเนี่ยกลายเป็นโอ้โหสาวกเสือใต้อย่างเต็มตัวซึ่งแน่นอนครับด้วยฟอร์มแบบนี้เนี่ยผมเลยเชื่อว่าแฟนๆบาเยิร์นเนี่ยอาจจะมองว่านี่แหละครับคือตัวแทนของเลวันดอฟสกี้ได้ไม่ยากอย่างไรก็ตามครับเมื่อแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานครับเพราะว่ามาเน่ออกสตาร์ทด้วยความสวยงามแต่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งที่สวยงามเพียงใดครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะละลายหายไปแล้วเพราะด้วยความที่บาเยิร์นณตอนนี้เนี่ยครับไม่ชนะใครมาแล้ว4เกมรวดครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันล่าสุดคือการบุกไปแพ้เอาส์บวก 0-1 ครับจากทีมที่เป็นเจ้าพ่อของบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ณตอนนี้ครับเขาร่วงมาอยู่อันดับ5ของตารางไม่น่าเชื่อครับตามหลังอูนิโอนเบอร์ลินนะครับจ่าฝูงของลีกถึง5แต้มด้วยกันแน่นอนว่าเวลาผลงานไม่ดีหรือทีมแพ้เนี่ยมันจะต้องมีคนหนึ่งที่กลายเป็นแพะรับบาปแล้วแพะคนนั้นที่แฟนเสือใต้มองนะครับนั่นคือซาดิโอ มาเน่ครับเนื่องจากว่าแฟนบอลบาเยิร์นนะครับมองว่าศักยภาพของมาเน่เนี่ยไม่สามารถทดแทนการจากไปของเลวันดอฟสกี้ได้เลยถึงแม้ว่ามาเน่กับเลวันดี้เนี่ยจะเป็นนักเตะที่สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับเลวันดอฟสกี้เนี่ยเขาเป็นพวกแบบว่าตัวจบสกอร์ส่วนมาเน่เนี่ยจะถนัดปีกมากกว่าดังนั้นเนี่ยการจะไปหวังให้มาเน่ยิงประตู30ลูกหรือ40ลูกต่อซีซั่นเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยความที่ครับบาเยิร์นนะครับไปซื้อตัวมาเน่เข้ามาดังนั้นเนี่ยเรื่องของการถูกเปรียบเทียบเนี่ยมันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเลวันดอฟสกี้นะครับยิงประตูให้กับบาเยิร์นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยถึง110ประตูตลอด3ซีซั่นหลังสุดซีซั่น 2019 ถึง 2020 เนี่ยยิงไป34ประตูด้วยกัน 2020 ถึง 2021 ยิงไป41ประตูทำลายสถิติของแกรดมุลเลอร์นะครับแล้วก็ซีซั่นก่อนก่อนจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยเลวันดอฟสกี้นะครับยิงไป35ประตูด้วยกันดังนั้นเนี่ยเมื่อมาเน่ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เนี่ยทำให้ณตอนนี้เนี่ยโอ้โหแฟนบอลของเสือใต้เนี่ยออกมาวิจารณ์มาเน่อย่างหนักเลยครับซึ่ง 3 บัญชี 3 account ที่ไปดูมานะครับแล้วต้องบอกเลยว่าถ้ามาเน่มาอ่านเขาคงรู้สึกเสียใจอย่างแน่นอนครับมีคนหนึ่งครับไล่ให้ซาดิโอ มาเน่ย้ายเล่นในลีกจีนเพราะมองว่าศักยภาพไม่ดีพอที่เล่นกับเสือใต้อีกหนึ่งคนบอกว่าตลอดการชีวิตการเป็นแฟนบอลบาเยิร์นไม่เคยเห็นนักเตะตัวรุกคนไหนจับบอลได้ห่วยเท่ากับซาดิโอ มาเน่มาก่อนเลี้ยงบอลก็ไม่ดีเชื่อมเกมก็ไม่ได้เล่นไม่ออกเลยเป็นนักเตะที่แย่สุดๆส่วนอีกคนก็บอกว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดที่ล้มเหลวที่สุดของบาเยิร์นในซีซั่นนี้เขาไม่เหมาะกับบาเยิร์นเลยสักนิดและควรขายออกจากทีมไปซะในช่วงตลาดซัมเมอร์ซึ่งแน่นอนถ้าหากเราโดนแบบนี้ครับมันคงเป็นอะไรที่น้อยใจอยู่ไม่น้อยเพราะว่ามาเน่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นเพียงเวลาแค่2เดือนเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีคนมองว่าเฮ้ยสาเหตุที่มาเน่เนี่ยผลงานไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะว่ายูเลียสนาเกลมันกุนซือของเสือใต้จับมาเน่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกไม่ควรนั่นคือดีมาฮามันดีมาฮามันเนี่ยเขาบอกว่ามาเน่ยังดูไม่ค่อยกลมกลืนเข้ากับทีมมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเองเนี่ยถูกจับไปเล่นเป็นกองหน้าซึ่งตอนอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคว่ามาเน่เคยเล่นกองหน้ามาก่อนแต่กับบาเยิร์นเนี่ยเขาดูโดดเดี่ยวเดียวดายมากเกินไปเขายังเชื่อมกับเพื่อนไม่ได้ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเลยมองว่าเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้มาเน่เนี่ยยังไม่สามารถทำผลงานที่ดีออกมาให้กับบาเยิร์นได้ต้องมารอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วมาเน่กับบาเยิร์นจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อว่าไม่ว่าเขาจะโดนวิจารณ์หนักแค่ไหนแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เขาเคยอยู่กับทีมมาเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอนเพราะว่า YNWA ครับคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลพร้อมจะอยู่เคียงข้างกับเขาไปตลอดแน่นอนนะครับเพราะว่าฝนที่ตกทางโน้นมันหนาวถึงคนทางนี้ครับโปรดให้เวลากับมาเน่อีกสักเล็กน้อยและเชื่อว่าเขาเองพร้อมจะพิสูจน์ให้แฟนบอลเสือใต้ได้เห็นว่าตลอด 6 ปีที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลเขาทำได้ดีมากเพียงใดอย่าด่วนตัดสินใครในเวลาเพียงแค่ 2 เดือนครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ครับถ้าคุณชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ